วันนี้นะครับครูไกนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมผลงานของลูกๆนักเรียนนะครับโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับได้วาดภาพนะครับในหัวข้อของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเรามาดูกันเลยครับว่าผลงานของลูกๆนักเรียนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูทีละภาพเลยนะครับ ภาพนี้นะครับมีการแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับ30 30 30 10นะครับสวยสดงดงามมากนะครับ เดี๋ยวจะมาดูภาพนี้ครับ นักเรียนได้ออกแบบสวยมากเลยนะครับไปดูนะครับมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ30 30 30 10นะครับ นี่นะครับ ดูไปทีละภาพเลยนะครับ ตามจินตนาการของนักเรียนนะครับที่ได้ออกแบบนะครับต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากเลยนะครับแต่ละภาพนะครับ ออกมาจากจินตนาการของลูกๆนักเรียนนะครับ หรือเป็นภาพนี้ครับโอ้ยต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับ ในภาพนี้ก็สวยมากนะครับสีสันสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละภาพเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นที่นะครับการใช้สอยนะครับ ตัวนี้จะชัดเจนมากเลยนะครับ30แรกนะครับจะเป็นการปลูกพืชผักนะครับ30ส่วนที่2จะเป็นการปลูกข้าว30ตัวที่3จะเป็นการขุดสระเก็บน้ำนะครับแล้วก็ที่4นะครับจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าสีสันสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับผลงานลูกๆนักเรียนของเรานะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับภาพนี้ต้องบอกว่าสีสันสวยงามมากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ เป็นสีไม้นะครับ แล้วก็สีเทียนด้วยนะครับ วิชาสังคมศึกษานะครับบูรณาการร่วมกับเป็นงานศิลปะด้วยนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นเกิดทักษะนะครับทักษะ เดี๋ยวดูไปทีละภาพเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ภาพใหญ่นะครับจะเป็นไฮไลท์นะครับมีการบอกสัดส่วนด้วยนะครับ เป็นที่นานะครับ30%นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่จะเป็นพืชผักพืชไร่นะครับ30%นะครับ ลงมาก็จะเป็นสัดส่วนสระน้ำนะครับ30%มีเป็ดน้อยนะครับมีการเลี้ยงปลานะครับ และสุดท้ายครับ 10% จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ สวยมากเลยครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ชมแล้วดูแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อให้กำลังใจนะครับครูไกนะครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ เผยแพร่นะครับเป็นคลิปวิดีโอความรู้นะครับหรือคลิปวิดีโอแก้ปัญหานะครับ สำหรับท่านไหนที่ดูแล้วชมแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูไกต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณ และสวัสดีครับ